โหทุกคนเนี่ยนะเราอะไม่ได้เล่นน้ำนานเลยเนี่ยวันนี้นะน้ำก็เย็นมากๆเลยไหนลองว่ายน้ำหน่อยสิโอ้โหไม่ได้ลงสระนาน โอ้ยสบายจริงๆเลย
อ้าวโฟกัส
เอาพี่ฟิล์ม
อยู่พอดีเลยนะเนี่ย
เอานี่
ทำอะไรเนี่ย
เล่นน้ำอยู่พี่ฟิล์มไม่ได้ลงสระนานเลย
โอ้ ฟิล์มก็ไม่ลงเล่นน้ำนานแล้วนะแต่ว่าฟิล์มก็คิดว่าเล่นน้ำเฉยๆมันน่าเบื่อวันเนี้ย ฟิล์มก็เลยเอาสนาม Beyblade แล้วก็
อ่า
เอาที่วางสนาม Beyblade
อ่า
แล้วก็เอา Beyblade มาด้วยนะ
เฮ้ยเอามาเหรอ
ใช่เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เล่นไงดีอะความจริงฟิล์มก็คิดออกไงนะทุกคน
อะไรพี่ฟิล์มแต่ระวังมันตกน้ำนะเนี่ยเอามาวางไว้อย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
พี่ฟิล์มทำอะไรเนี่ย
อุ้ยแย่แล้ว
โอ้ยพี่ฟิล์มมันเอาลงสระทำไมเนี่ย
อุ้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นงมหา Beyblade เอามาสู้กัน
งมหาเบเบ้เหรอ
เราจะงมหาบิดและเช็ดแล้วก็ตัวเบเราจะเอา3ชิ้นส่วนนี้ที่เรางมหาเอามาประกอบแล้วก็มาแข่งกันนะครับทุกคน มาพร้อมยังโฟกัส
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเรางมหากันเลย
มา
พี่หาก่อนพี่หาก่อน
ยังไงอ่ะ
พี่หาก่อน
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
ไม่นับก่อนนับกันดิ
นับนะ
ยังไม่ทั่วสระเลย
ตอนนี้ชิ้นส่วนเนี่ยโฟกัส
อือ
ชิ้นส่วน Beyblade เนี่ยก็อยู่ใต้น้ำหมดเลยนะมันจะเป็นเบบิดและเช็ดนะ
อืม
โอ้โทษทีและเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการเริ่มงมหาทั้ง3ชิ้นส่วนนี้แล้วเราก็เอามาประกอบมันเหมือนเป็นการสุ่ม
ได้ แล้ว ก็มาแข่งใช่ไหมแข่งไหม
ใช่แข่งดิ
แข่งเหรอได
ใคร้แพ้นะโดดน้ำโอเคไหม
ใครแพ้โดดน้ำเราก็มันก็เปียกอะดิ
เออไม่อยากเปียกเลยนะทุกคน เดี๋ยวเป็นคิดก่อนทำไงให้ไม่เปียกดีโดดน้ำหน่อยโฟกัส
โดดน้ำหมอมันจะดีเหรอ
พร้อม ไหมล่ะ
เออได้
3
หาอะไรก่อนนะหรือว่า
2หา
ได้
หยิบบิดก่อนหยิบ
หยิบ
ratchet แล้วก็หยิบเบเวด
มา
หยิบตูดกลางเบดพร้อม
เออมา
3 2 1 go งม <laughs> หนึ่งสองไป
หาไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยผมเจอเป็นบิดนี้ทุกคน บิดอะไรนะ
หาไม่เจอ
ฮะ
หาไม่เจอ
เฮ้ยแล้วบิดมันเล็กมากเลยนะตอนเก็บเราจะเก็บยังไงอะ เนี่ยผมก็ได้เป็นบิดนี้นะผมลืมชื่อบิดไปแล้วไม่เป็นไรทุกคน
เจอแล้วเจอแล้ว นี่
อุ้ย นี่มันบิดอะไรอะบิดบีนะทุกคนมาอันนี้ของโฟกัสกับของฟิวนะ ต่อไปหา
มา
ratchet 3 2 1ไป
สำลักน้ำ
ratchet ผมได้เป็น160นะทุกคนนี่สีเขียวอันนี้เป็นของวิสาทรถเขียวของบุบ้านผมนะ ไว้นี่ก่อน
บึ้ง
เหนื่อย
เออ
เฮ้ยก็เจอเป็นอะไรเนี่ย360นะทุกคน มาครับต่อไปเราจะมาหาตัว Beyblade กันกัดไป
ฮะ
3
ผมรู้เลย
3 2 1ไป
หากัน เจอแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อีคลิป
โอ้ยมีคลิปก็จะเป็นอีคลิปทุกคนก็ ต่อไปผมจะเป็นนี่ครับไดโนฮอลนะทุกคนเป็นร่างอัปเกรดของอีกตัวหนึ่งนะ
นี่เราได้อีคลิปนะทุกคน
จากนั้นเราก็จะเอา Beyblade มาใส่กับน้ำทุกคนเอ้ยเอา Beyblade มาใส่กับน้ำ
เอามาประกอบ
เอามาประกอบกันนะแล้วก็จะเอามาแข่งกันชูด
โอ้ยไม่เคยเล่นมันออกมาเป็นยังไงเนี่ยโหแล้ว
นี่เลยนี่นะครับผม
ประมาณนี้
พร้อมไหมโฟกัสมา
มา
Ready set 3 2 1 go shoot ไปแล้วครับจังหวะนี้โซอีคลิปกับไลโนฮอลครับแล้วผมเข้า Extreme Line มานะครับผมเนี่ยโจมตีค่อนข้างที่จะแรงนะแต่โฟกัสเนี่ยก็มีความสมดุลเป็นความกึ่ง
ไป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 เฮ้ย
stamina นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยจะชนกับโซอีคลิปไม่ไหวแล้วก็แพ้ไปก่อนเลยนะครับโอ้โห
นี่นี่นี่ นี่นี่ เป็นไงล่ะ
อย่างนี้ผมยอมไม่ได้นะตอนนี้ผมแพ้ไปก่อนนะทุกคนนับแต้มด้วยนะโอเคไหมแล้วสุดท้ายผลชนะเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาการชนะเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มา
ยอมไม่ได้เหรอ โฟกัสได้หนึ่งแล้วนะ
ไม่นับเดี๋ยวให้คนดูนับ3 2 1เรางมหาต่อเลย 3 2 1 go งม <laughs> ตัวมันแปลกๆอ่ะอันนี้เราเอาทีเดียวเลยนะโฟกัสตัวบิดดัชเชตอะไรเอาให้หมด3
ได้ฮะ
2 1ไป
เอามาให้หมดทีเดียวเลยเหรอ
หลังจากที่เรางมหามีมาโชว์เลย
นี่อ้าวอุ้ยโอ้โห
ผมได้เป็น
เผลอประกอบ
โคบอลดากูนนะครับทุกคนแล้วก็บิดเนี่ยเป็น560แล้วก็เป็นบิดอันนี้นะบิดของโซอีคริปผมจำไม่ได้ว่าชื่อบิดอะไรนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะเอามาประกอบประก้างประลอง
ตอนนี้ไม่ได้แล้วอะโฟกัสได้เป็นตัวฟินิชวิง
ฟินิกวิงแล้วซึ่งลัชเช่นเนี่ยเป็นอะไรไหนโชว์ให้เขาดูน่าจะเป็น6660นะแล้วก็เป็นแบบบิดประเภทป้องกันนะ
มาดูซิจะเป็นยังไงสาย stamina หรือเปล่า
นี่ด้วยความเฟี้ยวของบิดนี้นะมันสามารถปรับโหมดได้นะนี่ปรับโหมดนะผมจะให้อยู่ตรงนี้ก่อนเป็นแบบตีตรงสูงแล้วพอเข้า Extreme Line มันจะกลับเข้ามากลายเป็นโหมดเตี้ยโจมตีได้นะ
เฮ้ย จริงเปล่ามา
ฟิล์มโมทั้งนั้นเลยที่พี่พูดมา พร้อมครับโฟกัส
เอาแล้วเชื่อเลยนะ
ไม่พูดจริงพูดจริง
เชื่ออ๋อว่าจริง
มากัน พร้อมครับ
3 2 1 go
one go shoot ไปแล้ว นี่กระโดดตีกระโดดตีเราสู้หรอสู้หรอยังไงดี
สู้ดีสู้ด
ผมพยายามจะตีให้ออีก Extreme Line แต่ว่าไม่ไหวนะตอนนี้ต้องวัดกันที่ spin แล้วนะครับว่าใครีจะ
สู้ดี สู้ด
spin finish ก่อนนะใครจะได้แต้มนี้ไปนะแล้วผมเฮ้ยกัดเอียงเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยแต่เหมือนไม่มีความงัดแต่ว่าผมก็ตีได้อยู่ดีนะโอ้โหดูดิซ้ำซ้ำซ้ำซะหน่อยนะ
ว้า
Phoenix Wing โฟกัส อ่อนจัดแต่ยูสายหยิบมาได้นะโอ้โห
ใช่เหรอได้แหมก็อ่อนให้แหละตาเนี้ย
3 2 1 go งมงมเลยเรารอบต่อไปใครจะโหดใครจะชนะไป มาหลังจากที่เรางมกันมาเมื่อกี้ผมได้แล้วครับเป็น Shark Scale นะครับทุกคนแล้วก็
เฮ้ย
ratchet เนี่ยเป็น960นะแล้วก็เป็น bit อันนี้นะครับทุกคนครับไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่แต่ดูนะว่าผมจะสามารถทำให้ bit ไอ้ Beyblade ตัวนี้นะครับงัดโฟกัสขึ้นได้หรือเปล่าเพราะโฟกัสเนี่ยเป็นตัวอะไร
วิสาดลัด
เป็น Wizard Rod ratchet เป็นของฟ็อกบัตนะตัวสีดำจำชื่อไม่ได้แล้วก็เป็น
แล้วก็
bit เฮกซะนะครับทุกคนครับ
ว้าวเป็นยังไงมาดูกันเถอะ
มา พร้อมไหมล่ะเราก็เอาสนามลงมาแข่งกันในน้ำเหมือนเดิมเลยนะ
พร้อม
มากัด ฟิล์มจะงัดโฟกัสให้ออกเอ็
ฟิจะกัดงัด
ฟิล์มจะกัดโฟกัสสกัดโตไปพร้อม
มันก็จะงัดซีบีบีแบบ
ฮะพร้อม Ready set 3 2 1 go shoot ไปครับผม shoot เอียงเพื่อจะตี ratchet ของ Wizard Rod ไอ้นะครับผมแต่ว่าเอ๊ะรู้สึกว่าไม่มีแรงตีนะ
ไง
อุ้ยอะไรเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
อย่าบอกนะว่า ผมพยายามตี ratchet อยู่แต่ ratchet เขาไม่กระเด็นสักทีทุกคน ไม่รู้ว่าความเตี้ยไม่พอหรือเปล่าแต่ว่าเอ๊ะ
แย่ละ แย่ละ
เดี๋ยวก่อนนะ จังหวะนี้เหมือน Wizard Rod จะเป๋แต่ว่า โอ้โห Shark Scale ของผมมันโหดเกินไปอะครับทุกคนโหนี่คือตัวที่3นะทุกคนตอนนี้ตัวที่3แล้วตอนนี้ผมหรือโฟกัสใครนำคอมเมนต์บอกด้วยนะ
แย่แล้ว ล้มเลย
ต่อป่ะจะต่อป่ะจะต่ออีกไหม
ได้อีกตาหนึ่งก็ได
อีก้ตาหนึ่งนะตาสุดท้ายก็เกิดใครแพ้แล้วก็ถ้าเกิดการแพ้ฟิล์มการเก็บแต่ว่าเกิดเราเสมอ
ก็แพ้ ไม่เอาโฟกัสไม่เก็บก็พี่ฟิล์มก็พี่ฟิล์มเป็นคนเทลงมาเองอะ
อ้าวเราเล่นเกมด้วยกันแล้ว3-1ไป มาทุกคนผมได้เป็นนี่นะครับไดโนเสาร์คุงนะครับแล้วก็เป็นบิต7หรือ6ไม่รู้นะ360หรือ760ก็ไม่ทราบแน่ชัดแล้วก็เป็นบิตอันนี้เหมือนจะบิต B หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไปประกอบก่อนประกอบได้เป็นอะไรนะเพกาซัสบาร์เหรอ
ได้เป็นเพกาซัสบาร์แล้วก
เริ่ม็มาสวยนะแต่ว่าตรงบิดนี้แปลกๆนะเพราะบิดมันกระโดดอะเดี๋ยวดูนะว่าจะพา
โดด
ไปได้โหดหรือเปล่ามา
มา
พร้อม ready set ครับ
3
2 1 go shoot ไปแล้ว งัดออก งัดออกโอ้ย ผมเบิร์ดทุกคน
ว้าวแล้วก็ดอยนี่เป็นไง
เฮ้ย นี่มัน เป็นบิดประเภทไหนกันที่ผมตีแล้ว อะไรเนี่ยก็ตายเลย
<laughs> เนี่ยบอกแล้วโหดโหดโหด
เฮ้ย ทุกคนเราเอาคอมโบนี้ไปเล่นกันนะครับทุกคนใครเป็นแชมป์งานไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
คอมโบใหม่ โอ้ เนี่ยเป็นไงล่ะ
อุ้ยคาใจเนี่ยโอ้โหผมแพ้ ตอนนี้กี่สูตรแล้วคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับทุกคน
กี่สูตรแล้ว
ไป
<laughs> แต่เบิร์ดนับไหมนับเป็น
ฮะแล้วแต่คนดูจะนับให้ว่าคนดูจะนับให้เท่าไหร่เดี๋ยวนับให้ผมยังไงก็ได้ให้ชนะนะทุกคนโอเคไปครับทุกคนเอาเป็นว่านะครับผมต้องขอตัวไปเก็บชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนก่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ไม่เอาโฟกัสจะชนะ ใช่
subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน